สวัสดีครับที่นี่เจริญมินิฟาร์มสัตหีบครับวันนี้พามาดูการเลี้ยงแหนแดงนะครับจากล้อยางรถยนต์นะครับจะเลี้ยงโดยใช้ ล้อยางเหมือนเดิมนะครับแต่พื้นจะเป็นพื้นเป็นพื้นซีเมนต์นะครับดูลักษณะของขั้นตอนการทำนะครับก็อุปกรณ์ก็จะมีแค่ ล้อยางนะครับคัตเตอร์หนึ่งอันนะครับแล้วก็เป็น ปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์นะครับขั้นตอนแรกเราก็ตัด ล้อยางก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัดเพื่อเปิดเปิดปาก เปิดปากของล้อยางนะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ ตัดก็ตัดรูเดิมนะครับรอยเดิมนะครับมันจะมีขอบ ขอบให้ตัดอยู่นะครับเป็นเส้นนะครับ กดแล้วก็ตัดนะครับกดแล้วก็กรีดนะครับ ง่ายๆนะครับ กรีดสองรอบนะครับก็แทบจะขาดนะครับ มีดผมไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
เสร็จนะครับก็จะได้ ฝาบนด้านนี้นะครับลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นก็เทน้ำออกครับมีน้ำอยู่ด้านใน นี่ครับเอาลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยมาดูด้านในครับ ดูด้านในนะครับเนี่ย ลักษณะนี้เราก็เทปูนตรงนี้เลยนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยปิดตรงนี้เลยนะครับ แต่สำคัญล้อตรงนี้ต้องไม่รั่วนะครับ ตรงนี้ต้องไม่รั่วเดี๋ยวเราปิดเทปิดนี่เลยนะครับลักษณะการทำนะครับ ต่อไปเราก็จะไปผสมปูนนะครับ ตักไปเทเลยนะครับ นี่ครับอันที่หนึ่ง อีกหนึ่งถังครับ มีกิ่งไม้ดึงออกด้วยนะครับ เอาให้เสมอขอบก็พอนะครับ เสมอขอบก็อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเอาจนล้นนะครับ ให้มันเข้ารูนะครับ ปิดแค่นี้นะครับในส่วนของ ซีเมนต์นะครับใช้สองถังนะครับต่อหนึ่งอันนะครับก็ปิดแค่นี้พอนะครับจากนั้นก็รอ ให้มันแห้งนะครับให้มันแห้งแล้วเราก็ เอาน้ำนะครับมาใส่นะครับจะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำจากมูลปลาดุกก็ได้นะครับแล้วครับหลังจากที่เรา แช่น้ำในอ่างเรียบร้อยนะครับเราก็มาเอามูลไก่นะครับทำปุ๋ย ปุ๋ยของ แหนแดงนะครับ ปุ๋ยจาก มูลไก่คอนโดนะครับ ง่ายๆนะครับเอาปุ๋ยจากขี้ไก่นะครับของไก่คอนโดนะครับไปเป็นปุ๋ยของ ให้กับแหนแดงนะครับ ได้ปุ๋ยมาแล้วนะครับ มูลไก่นะครับจากไก่คอนโดนะครับเราก็มาใส่ที่บ่อเลี้ยงแหนแดงแล้วนะครับใส่แค่นี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ละอ่างนะครับไม่ต้องใส่เยอะ นี่ครับแค่นี้พอนะครับหลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวไปเอาแหนแดงด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแหนแดงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาไปใส่ใน บ่อเลี้ยงแหนแดงที่เป็นบ่อ ล้อยางนะครับที่เป็นพื้น พื้นของเขาเป็นซีเมนต์นะครับ นี่นะครับเราก็เอาแหนแดงไปลักษณะนี้นะครับ เอาไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเรามีหลายอ่างนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับ ใส่ให้ครบทุกอ่างนะครับที่นั่นนะครับ เรามีเยอะนะครับแหนแดงครับแป๊บเดียวขยายนะครับ ไม่เกิน สามถึงห้า วันนะครับ นี่นะครับแหนแดงนะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ใน บ่อล้อยางนะครับ ได้มาแล้วนะครับแหนแดงนะครับก็เอามาใส่ในบ่อล้อยางนะครับ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับตีให้มันละลายนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันละหนึ่งกรัมนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นซีเมนต์ทั้งหมดแล้วนะครับผมเปลี่ยนจากพื้น ผ้ายางเป็นพื้นซีเมนต์ทั้งหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันจะอายุการใช้งานจะทนนานขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูอีก สามถึงห้า วันนะครับเดี๋ยวก็ขยายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจริญมินิฟาร์มสัตหีบขอบคุณครับสวัสดีครับ